สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกระเป๋า Maison SVM รุ่น Martin ใบนี้กันนะครับ แบรนด์ SVM หรือว่า Maison SVM เนี่ยหลายๆคนอาจจะยังแบบไม่ได้เห็นหน้าค่าตากันบ่อยนะครับ หรือว่าอาจจะไม่ได้เดินผ่านช็อปกันบ่อยนะ แต่ถ้าเกิดผมพูดถึงแบรนด์สุ Wimol ที่อยู่ในห้างเนี่ย เชื่อได้เลยว่าหลายๆคนต้องมีอ๋อกันแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์ดังของคนไทยที่เรามักจะเห็นกันตามห้างใหญ่ๆ หรือว่าห้างที่แบบเป็น high-end นะครับ ซึ่งแบรนด์สุ Wimol เนี่ยก็จะขึ้นชื่อเรื่องการใช้วัสดุพวก exotic leather นะ หรือว่าพวกหนังที่แบบมันหายาก หรือว่าหนังที่แบบมันมี texture โดดเด่นนะครับ พวกหนังจระเข้หนังงูอะไรแบบนี้นะครับ เอามาทำเป็นกระเป๋านะ โดยที่ฝั่งสุ Wimol เองเนี่ยก็จะเน้นไปทางแบบสินค้าที่ออกไปทาง traditional หน่อยนะครับ ดูมีความ standard อะเรียกว่าเป็นพิมพ์นิยมอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าฝั่ง Maison SVM เนี่ยเรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง line up หนึ่งที่ทำออกมาเพื่อที่จะลองตอบโจทย์ทำในสิ่งใหม่ๆ หรือว่าทำให้แบบมันดูน่าสนใจดูมีลูกเล่นมากขึ้นนะ โดยที่ปัจจุบันเนี่ยกระเป๋าของทาง SVM เนี่ยก็ยังแบบไม่ได้ถือว่าเยอะมากนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับสุ Wimol นะ สุ Wimol นี่คือจะเยอะแบบเยอะดูไม่ไหวเลยนะครับ เยอะมากๆเลยอะแต่ว่า SVM เนี่ยก็จะมีรุ่นให้เลือกแบบหลักหน่วยนะครับ แต่ว่าแต่ละรุ่นเนี่ยผมว่ามันมีไอเดียมี story ในการคิดค้นขึ้นมาที่มันน่าสนใจนะ เอาอย่างใบนี้เลยนะครับก็คือชื่อรุ่นว่ามาตินนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็จะคุ้นๆนะครับว่าเอ๊ะมาตินเหมือนชื่อเหมือนใครบางคน เอ๊ะมาตินชื่อเหมือนใครบางคนนะครับ ถูกต้องแล้วนะครับ นั่นคือคุณ MartinPhu นั่นเองครับ หรือว่าคุณจ๊อบ MartinPhu นะครับ ก็จาก story ที่ผมได้ฟังมานะครับ ก็คือทางแบรนด์ Maison สุ Wimol เนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกับคุณจ๊อบ MartinPhu นะครับว่าแบบอยากจะทำกระเป๋าขึ้นมาใบหนึ่งที่มันตอบโจทย์ผู้ชาย คุณจ๊อบเขาก็เลยแบบดีไซน์มาเลยนะครับว่าอยากจะให้แบบมันเป็นกระเป๋าที่มีหน้าตายังไงฟังก์ชันมันต้องทำอะไรได้บ้าง มันต้องมีช่องนั่นช่องนี่การห้อยการสะพายต้องเป็นยังไง สุดท้ายเนี่ยก็ออกมาเป็น final product ที่ชื่อว่ารุ่นมาตินตรงนี้นะครับก็มีการเอาชื่อของคุณจ๊อบมาตั้งชื่อด้วยนะครับซึ่งนั่นก็คือรุ่นนี้นี่เองนะครับแล้วผมก็ใช้งานรุ่นนี้มาน่าจะหลายเดือนแล้วนะวันนี้จะมาเล่าให้ฟังเลยว่าประสบการณ์ในการใช้งานจริงเนี่ยมันมีอะไรที่น่ารู้บ้างนะครับ อันดับแรกอะมาดูเรื่องวัสดุกันก่อนนะครับ ก็คือใบเนี้ยมันจะเป็นหนังจระเข้นะครับ หรือว่าหนัง crocodile leather นะ ซึ่งเขาก็จะมีการใช้ในบางส่วนนะครับ ไม่ได้แบบเป็น full ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือส่วนที่เราเห็นแบบชัดๆ หลักๆเนี่ย มันก็จะเป็นหนังจระเข้หมดเลยนี่ด้านหน้าแบบนี้นะครับ เป็นหนังจระเข้ลายที่ผมชอบนะ เพราะว่าผมอ่ะจะชอบหนังจระเข้ที่มันเป็นบล็อกใหญ่ๆอ่ะ คือถ้าเกิดมันเป็นบล็อกเล็กๆแบบนี้ที่อยู่ด้านซ้ายแบบนี้มากเกินไปอ่ะ มันจะดูแบบคือมัน detail เยอะเกินนะครับ แล้วก็มันละเอียดเกิน ผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่บล็อกใหญ่ๆอย่างเงี้ย อันนี้ผมโอเคมากเลยนะครับ ก็ให้ลายมาแบบนี้ ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละใบแตกต่างกันไปนะครับ ยังไงเพื่อนๆเนี่ยลองไปเลือกกันได้นะครับ ส่วนด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นลายที่แบบโอเคต่อเนื่องกันมานิดนึงนะ เป็นลายใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ซึ่ง pattern ของกระเป๋าเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ลง detail มากนะ เพราะว่าแต่ละใบเชื่อว่ามันต้องไปเลือกเองอยู่แล้วนะครับว่าจะได้ใบไหนอะไรยังไงนะ แต่อันนี้ผมก็ให้ดูลายที่ผมได้มานะครับ ค่อนข้างจะชอบเลย วัสดุเป็นหนังจระเข้ลายพรีเมียมมากๆนะครับ แล้วก็ส่วนที่แบบไม่ได้เป็นหนังจระเข้เนี่ยก็จะเป็นหนังวัวแบบนี้นะครับ ซึ่งเขาจะมีให้เลือกหลายสีมากๆนะ อย่างผมก็เลือกสีดำมานะครับ เพราะว่าดูแล้วแบบน่าจะใส่ใช้งานได้ง่ายสุด แล้วก็ ดูมีความแบบไม่ได้หวือหวามากเกินไปเหมือนกับพวกสีสีที่แบบมันสว่างขึ้นมา ส่วนฮาร์ดแวร์เนี่ยก็เป็นสีเงินแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวทรงตัวซิปเนี่ยถือว่ามาแนวใหญ่โตเลยนะครับเนี่ยลองดูดีไซน์ซิปก็ค่อนข้างจะเป็นซิปหัวใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะเป็นหนังวัวเหมือนกันด้วยนะ อันนี้ไม่ได้มีหนังจระเข้ละ หนังจระเข้ก็เหมือนจะแบบเป็น shell cover อยู่ด้านนอกในส่วนที่มันจะเห็นได้ชัดๆนะครับ ที่เหลือก็เป็นหนังวัวคุณภาพดีเลย ส่วนการดีไซน์ของกระเป๋าเนี่ยต้องบอกว่ามาได้ค่อนข้างจะแปลกแหวกแนวมากนะครับ เอาอย่างแรกก่อนเลยก็คือเรื่องซิปนะครับ มันจะเป็นการปิดแบบสองทางแบบนี้ คือฝั่งเนี้ยมันจะเป็นการรูดทิศทางนี้ แต่ว่าฝั่งเนี้ยมันจะเป็นการรูดสวนทางกัน ก็คือสองข้างเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ โดยที่มันก็จะใช้งานต่างกันประมาณนึงเลยนะ เพราะว่าเวลากระเป๋าเราอะเวลาเราสะพายอยู่บนตัวเราใช่ไหมครับ คือตำแหน่งที่มันรูดได้ง่ายที่สุดเนี่ยมันคือกระเป๋าหลัง ก็คือช่วงที่ซิปเนี่ยมันอยู่ที่ขวามือ อันนี้สำหรับคนที่ถนัดขวานะครับ แต่ถ้าเกิดสำหรับคนที่ถนัดซ้ายเนี่ยหลายๆคน ก็อาจจะมองว่ากระเป๋าที่เปิดได้ง่ายคือกระเป๋าหน้า ก็คือสามารถใช้มือซ้ายเนี่ยเปิดฝั่งนี้ได้นะครับ เพราะว่าซิปอยู่ด้านซ้าย ซึ่งจุดเนี้ยผมก็มองว่าเออมันก็ดีเหมือนกันนะสำหรับคนที่ถนัดมือไม่เหมือนกันนะก็สามารถเลือกใช้งานได้เต็มที่เลยว่าจะใช้กระเป๋าไหนเป็นกระเป๋าหลักนะครับ ซึ่งอย่างผมเองเนี่ยผมถนัดขวาผมก็มักจะใช้กระเป๋าด้านหลังเนี่ยเป็นกระเป๋าในการใส่ของนู่นนี่นั่นเป็นหลักอยู่ละ ส่วนด้านหน้าเนี่ยผมจะใส่พวกอุปกรณ์ที่มันไม่ได้ต้องการเปิดใช้งานบ่อยๆนะครับ อย่างเช่นพวกกุญแจรถยนต์หรือว่าอะไรต่างๆนานาที่แบบก็วันหนึ่งอาจจะเปิด สองสาม รอบเท่านั้นน่ะก็จะอยู่กระเป๋าหน้าเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย space กระเป๋าหน้าหลังเนี่ยมันจะใกล้ๆกันนะ ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่เนี่ยลองอ้าให้ดูนะครับ ก็ค่อนข้างจะพอดีพอดีกันนะ ไม่ได้แบบมีความเหลื่อมล้ำอะไรกันมากนะครับ สามารถเอามือใส่เข้าไปได้เต็มๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนกระเป๋าด้านหลังเนี่ยด้วยความที่มันเปิดใช้งานได้เรื่อยๆนะครับ ดังนั้นผมก็จะใส่พวกบัตรเครดิตพวกการ์ดต่างๆนานานะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะมีช่องตรงนี้มาให้ด้วยนะครับเนี่ยเป็นช่องที่ใส่การ์ดใส่บัตรเครดิตได้ เราก็สามารถเอาการ์ดเราเนี่ยเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ เป็นการเสียบแนวนอนด้วยนะครับ นี่ประมาณแบบนี้นะ เวลาใช้งานก็ดึงขึ้นมาง่ายๆเลยนะครับ ไม่ได้ยากอะไรมาก ซึ่งด้านในเนี่ยจะมีช่องใส่การ์ดให้ทั้งหมด สี่ ช่องนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นช่องใหญ่แบบนี้นะครับ เอาไว้ใส่นู่นใส่นี่ใส่บัตรจอดรถอะไรแบบนี้ก็ได้นะ ก็สามารถใช้งานแทนเป็นกระเป๋าตังค์ได้เลยเหมือนกันนะสำหรับใบนี้นะครับ เรื่องของวัสดุก็ประมาณนี้นะครับอ่ะมาคุยกันในเรื่องของการใช้งานจริงกันบ้างนะครับ อันดับแรกกันเลยนะครับก็คือเรื่องการสะพายเนี่ยใบเนี้ยมันเป็นใบที่มันสามารถสะพายได้สองแบบนะครับ ก็คือด้วยความที่เขามีห่วงมาให้ สาม จุดนะ ก็คือจุดนี้ จุดนี้แล้วก็อยู่ฝั่งนี้อีกอันหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถใช้งานสะพายแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คืออย่างนี้นะ กระเป๋ามันจะเอียงเป็นแนวนอนแบบนี้นะครับ หรือจริงๆเพื่อนๆจะทำแบบเนี้ยแต่ว่าสะพายเป็นแนวตั้งก็ได้ กระเป๋ามันก็จะมีความตั้งมาแบบนี้ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะปรับให้มันเป็นแนวตั้งแบบยาวๆเลย เพื่อนๆก็สามารถมาใช้ข้างนี้ได้นะครับ มันก็จะเป็นการทำให้กระเป๋าเนี่ยมันเป็นทรงแนวตั้งที่สายมันออกมาจากด้านข้างแบบนี้นะครับ มันก็จะดูเป็นแนว messenger bag กระเป๋าสะพายข้างมากขึ้น แต่แบบเมื่อกี้ตอนที่มันห้อยตรงกลางเนี่ย มันเวลามองๆแล้วมันจะอารมณ์เหมือนกับเป็น belt bag อะนะครับ คือ เปลี่ยนตำแหน่งสายนิดนึงเนี่ยเหมือนมีการเปลี่ยนสไตล์ของกระเป๋าไปประมาณนึงเลยเหมือนกันนะครับซึ่งในการใช้งานจริงผมจะชอบตำแหน่งนี้มากกว่านะครับก็คือตรงนี้นะให้มันเหมือนเป็น belt bag นะครับเวลามองจากด้านหน้าเนี่ยมันจะเห็นว่าตัวสายอ่ะมันจะวิ่งขึ้นมาจากตรงกลางกระเป๋านะก็ดูเท่ดีแล้วก็เวลาใช้งานอ่ะมันค่อนข้างจะแนบกับตัวได้ดีกว่าด้วยนะครับคือถ้าเกิดเราสะพายแบบนี้กระเป๋ามันจะค่อนข้างอยู่นิ่งอ่ะมันจะไม่ได้แกว่งมากนะเวลาเราสะพายมันก็จะแนบกับตัวเราใช่ไหมครับพอเรายกขึ้นมาปั๊บมันก็จะไม่ได้หมุนอะไรมากแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยไปใช้งานล็อกฝั่งนี้นะครับโอเคความรู้สึกเนี่ยมันก็ดูเป็น messenger bag มากกว่านะครับแต่ว่ามันจะมีจังหวะที่กระเป๋ามันจะหมุนฟรีได้แบบนี้นะก็คือสมมติว่าพอเราสะพายแนวตั้งเนี่ยถ้าเกิดกระเป๋ามันแนบตัวมันก็จะตั้งด้วยแต่พอเราเอากระเป๋ามานอกตัวหรือว่าเอามาอยู่ข้างๆตัวที่แบบมันไม่มีอะไรให้กระเป๋าพิงอ่ะมันจะหมุนฟรีแบบนี้นะครับเนี่ยมันจะหมุนไปหมุนมาแบบนี้ได้เลยนะครับซึ่งก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมแบบก็ขี้เกียจมานั่งปรับให้มันตั้งตรงอ่ะก็เลยแบบอ่ะใส่ตรงกลางเป็นหลักดีกว่านะครับแต่อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะบางคนชอบแนว messenger bag เนี่ยก็ใช้แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเกิดจะเป็นแนว messenger bag หรือว่าเป็น cross body bag เนี่ยไอ้ตัวห่วงตรงนี้มันควรจะมาอยู่แถวๆนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีการย้ายห่วงมาตรงนี้จริงๆเนี่ยมันก็จะสูญเสียความแบบการใช้งานเป็น belt bag แบบสะพายข้างไปนะครับมันก็ได้อย่างเสียอย่างนะอันนี้แล้วแต่ความชอบว่าชอบสะพายแบบไหนนะครับส่วนผมขอเปลี่ยนกลับก่อนนะเป็นแบบที่ผมชอบสะพายแบบปกติเลยก็อยู่ตรงนี้ส่วนเรื่องการใช้งานโดยทั่วๆไปนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะเก็บของได้เยอะดีนะครับคืออย่างพวกสเปรย์แอลกอฮอล์พวกกุญแจรถยนต์พวกบัตรจอดรถพวกกระเป๋าตังอะไรแบบนี้นะครับเผื่อใครที่จะพกกระเป๋าตังแบบเป็นชิ้นใหญ่ๆไปอ่ะก็ยังใส่ได้นะครับหรืออย่างมือถือนะผมลองเทียบไซส์ให้ดูนะครับอันนี้คือ iPhone สิบห้า Pro Max นะสามารถใส่ได้สบายมากนะครับเนี่ยเหลือๆเลยคือมีพื้นที่ใส่คงใส่เคสใส่ power bank ได้เต็มที่เลยนะครับแต่จุดหนึ่งที่ต้องรู้ไว้ก่อนเลยนะครับก็คือด้วยความที่แบบเขาใช้ดีไซน์ซิปแบบนี้แล้วก็ตัวกระเป๋าอ่ะมันยังไม่ได้อ้าได้มากอ่ะนะครับคือมันอ้าได้มากสุดประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยเวลาเราใส่ของเข้าไปอ่ะมันก็จะมีจังหวะที่มันขูดกับตัวซิปบ้างเล็กน้อยนะอย่างเช่น iPhone อย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่าตัวขอบเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้มองหรือว่าตั้งใจอ้าอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีความเฉี่ยวๆตัวซิปเข้าไปนิดนึงซึ่งถ้าเกิดเป็นคนที่แบบซีเรียสมากๆนะครับอยากจะให้แบบ iPhone ใหม่ตลอดเวลาเลยอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องใส่เคสเป็นเรื่องเป็นราวนะครับมันก็จะช่วยป้องกันได้นะแต่ว่าเรื่องของนาฬิกาเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เพราะว่าหลักๆเนี่ยผมจะเน้นใช้มือขวาในการล้วงนะครับมือซ้ายที่มีนาฬิกาอยู่ไม่ค่อยโดนอะไรอยู่ละนะครับหรือแม้ว่าผมจะใส่นาฬิกาอยู่ก็ตามอ่ะเวลาล้วงอ่ะมันจะไม่ได้ลึกขนาดนั้นแล้วยิ่งถ้าเกิดสะพายเป็นแบบสะพายข้างแบบนี้เวลาเราล้วงเข้าไปปั๊บเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยโดนนาฬิกาเรานะตัวซิปอะนะครับน่าจะหลักๆแค่เรื่องของสมาร์ทโฟนอะที่เวลาโยนเข้าไปอะมันก็จะขูดๆบ้างเล็กน้อยนะน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่าส่วนเรื่องการเก็บของเนี่ยอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่อาจจะต้องดูนิดนึงนะครับคือกระเป๋าด้านหน้าเนี่ยด้วยความที่ซิปมันมาทางเนี้ยถ้าเกิดเราแบบเผลอไม่ได้ปิดซิปไว้นะครับของอ่ะมันอาจจะหลุดออกมาได้นะตอนที่เราเดินเดินอยู่นะครับเพราะว่าสมมุติว่าผมสะพายข้างใช่ไหมครับมันก็จะเป็นทรงประมาณแบบนี้มันก็จะมีความอ้าๆหน่อยแล้วตรงเนี้ยด้านล่างมันจะแบบมีการเปิดมานิดนึงตรงนี้ ถ้าเกิดเรามีของชิ้นเล็กๆอ่ะมันอาจจะหลุดแถวๆตรงนี้ได้นะครับอาจจะร่วงออกมาได้เลยดังนั้นเนี่ยในการใช้งานจริงผมจะปิดด้านหน้าไว้ตลอดเลยซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับว่าด้านหน้าเนี่ยจะเก็บของที่ไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็ไม่ค่อยได้เปิดซิปเท่าไหร่แต่ว่าฝั่งนี้เราสามารถเปิดให้มันเป็นอย่างนี้ได้นะครับคืออ้าๆนิดนึงได้แล้วก็อาจจะไม่ต้องปิดตลอดก็ได้เปิดมานิดนึงแบบนี้เพื่อให้เราหยิบนั่นหยิบนี่แบบสอดมือเข้าไปได้นิดหน่อยซึ่งอันเนี้ยจะปลอดภัยมากกว่านะครับการที่ทำซิปมาอยู่ฝั่งนี้ด้านในก็จะแบบไม่ได้หลุดร่วงอะไรนะครับก็ใส่ของจุกจิกได้เลยสบายๆนะหรือจริงๆบางคนจะใส่สมาร์ทโฟนไว้ด้านหลังก็ได้นะครับอย่างเงี้ยมันก็สามารถยัดเข้าไปเอียงๆอย่างเงี้ยได้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกมีเคสนิดนึงนะจะได้ป้องกันพวกรอยขีดข่วนของตัวซิปกับตัวเครื่องได้ก็ประมาณนี้นะครับในการใส่ใช้งานโดยสรุปเลยนะครับสำหรับใบนี้นะก็ต้องบอกว่าเป็นกระเป๋าหนังจระเข้ใบแรกของผมเลยนะคือผมไม่เคยใช้กระเป๋าหนังจระเข้แบบหนังจระเข้จริงๆอ่ะมาก่อนเลยนะก่อนหน้านี้นะครับพอได้ลองใช้ก็รู้สึกว่าเออมันก็ดูโอเคนะไม่ได้รู้สึกว่ามันเขินหรือว่ามันดูไม่ชินอะไรอ่ะส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าผมอะเลือกตัวหนังที่แบบมันเป็นหนังสีดำนะครับซึ่งมันจะดูเรียบร้อยประมาณนึงแล้วก็เป็น finishing แบบ matte ด้านอะดังนั้นมันก็จะไม่ได้เงาแวววาวแล้วก็ดูเขินดูแบบเด่นเตะตาอะไรขนาดนั้นนะครับคือมันเป็นหนังที่มันดูหรูอยู่แต่ว่าหรูแบบยังพอคุมโทนพอจะเรียบร้อยได้อยู่ประมาณนึงอะคือมองผ่านๆเนี่ยมองไกลๆอาจจะไม่ได้สังเกตด้วยซ้ำว่าเป็นหนัง exotic หนังจระเข้อะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าโอเคกว่าที่คิดเลยนะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ชอบเหมือนกันนะทำให้แบบการใช้งานกระเป๋ามันก็ดูแบบสนุกมากขึ้นเนี่ยนะครับมีลวดลายพวกนี้เข้ามาเพิ่มสีสันในการแต่งตัวนะแล้วก็กระเป๋าพวกนี้แน่นอนว่ามันเป็นหนึ่งใน accessory ที่ทำให้การแต่งตัวเรามันดูแบบ luxury มากขึ้นนะครับคืออย่างวันที่ผมใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวธรรมดาอย่างเงี้ยแล้วก็กางเกงยีนอย่างเงี้ยปกติมันจะมาแนวชิลมากเลยดูแบบสบายๆอ่ะถ้าเกิดผมเอากระเป๋าหนังสีน้ำตาลน้ำตาลสะพายปั๊บเนี่ยมันก็จะเป็นวันแบบ casual day ของผมเลยนะครับดูลุคแบบชิลๆหน่อยไม่ได้มีความหรูหราอะไรมากนะครับแต่ว่าชุดเดียวกันนี่แหละพอจับใส่กระเป๋าใบนี้นะครับพอสวมเข้าไปปั๊บเนี่ยมันรู้สึกว่าเออมันดูแบบมีความหรูมากขึ้นนะแล้วก็ดูมีความน่าสนใจแล้วก็เพิ่มความ luxury ให้กับการแต่งตัวได้มากขึ้นประมาณหนึ่งเลยนะครับทั้งๆที่ชุดเนี่ยมาแบบชิลมากเลยแต่ว่าด้วยความที่กระเป๋า texture มันมาแนว luxury มากๆอ่ะมันก็เลยอัปเกรดลุคให้เราเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับจากชิลเนี่ยกลายเป็นแบบเหมือน luxury chill ประมาณนั้นนะครับผมไม่รู้จะอธิบายยังไงนะแต่ว่าเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะนึกออกนะว่าการสะพายอะไรแบบนี้มันก็ได้ความหรูหรามากขึ้นด้วย texture ของเขาที่มันหรูอยู่แล้วนะครับโดยภาพรวมก็ถือว่าโอเคนะชอบเลยนะครับซึ่งหลักๆเนี่ยผมก็จะเน้นใส่ใช้งานไปแบบในห้างนะถ้าเกิดจะไปต่างจังหวัดเนี่ยจะไม่ค่อยเอาพวกนี้ไปเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันต้องใส่ของพวกแบนๆนะครับคืออย่างไปห้างเนี่ยเราพอนึกออกอยู่แล้วว่ามันก็จะมีแค่กระเป๋าตังค์สเปรย์แอลกอฮอล์อย่างมากนะครับซึ่งหลังๆมาผมก็ใช้สเปรย์แอลกอฮอล์แบบที่มันเป็นแบบแบนๆละก็ใส่ได้มีบัตรจอดรถมีบัตรเครดิตมีกุญแจรถเท่านี้นะครับใบเนี้ยมันพออยู่ละแต่ถ้าเกิดเราจะไปต่างจังหวัดที่แบบมันอาจจะต้องใส่ของนู่นนี่นั่นเช่นแว่นกันแดดนะครับใส่ครีมกันแดดหรือว่าใส่แบบถ้าเกิดเป็นสาวๆอ่ะจะใส่แบบพวกแป้งนู่นนี่นั่นเนี่ยผมว่าอาจจะเริ่มแบบเสียวๆที่จะไม่พอละนะครับน่าจะเน้นใช้งานในเมืองเป็นกระเป๋าแบบแนว urban luxury อะไรแบบนี้ซะมากกว่านะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะคือกระเป๋าหนังจระเข้เนี่ยมันไม่ค่อยถูกกับน้ำด้วยนะครับ คือถ้าเกิดเวลาโดนน้ำเข้าไปตรงนี้มันจะแบบมีความซึมเข้ากระเป๋านิดนึงอ่ะเนี่ยผมขออนุญาตนะครับสาธิตให้ดูเลยนะครับเอาของตัวเองมาลองให้ดูเลยเนี่ยพอมันโดนน้ำเข้าไปปั๊บนะมันจะแบบมีความจมๆนิดนึงถ้าเกิดเราถูๆปั๊บเนี่ยมันจะซึมเข้ากระเป๋าไปเลยนะครับซึ่งเอาจริงก็ยังพอทนได้ประมาณนึงเพราะว่าด้วยความที่เป็นสีดำมันจะดูไม่ออกนะครับว่ามันมีจ้ำมีคราบอะไรแต่อันนี้ผมไม่แนะนำให้คนอื่นไปทำตามนะอันนี้ผมแค่ทำให้ดูเฉยๆว่าเวลามันโดนน้ำอ่ะมันดูดน้ำเข้าไปนะมันไม่ได้สะท้อนออกนะครับดังนั้นถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงดีกว่านะครับเพราะว่าระยะยาวเนี่ยถ้าเกิดเจอน้ำบ่อยๆจริงๆก็จะแบบซึมๆหน่อยนะครับหนังมันจะแบบยุบๆแล้วก็ดูจ้ำๆดูแบบอ่อนแอเลยนะครับดังนั้นถ้าเกิดเจอฝนนะครับวันไหนฝนตกช่วงไหนหน้าฝนเอาอันนี้เก็บเข้าไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งเอามาใช้เลยเน้นใช้งานในร่มเน้นเดินห้างอะไรแบบนี้จะดีกว่านะครับรายละเอียดในการใช้งานก็ประมาณนี้นะส่วนราคาของใบนี้เนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับถือว่าเป็นราคาที่โอเคนะปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราจะซื้อกระเป๋าแบบเป็นหนังจระเข้เต็มๆแบบนี้นะครับคืออาจจะแบบไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็โดยส่วนมาก cover ในส่วนที่มองเห็นได้ทั้งหมดอยู่แล้วอะถ้าเกิดเป็นแบรนด์ของฝั่งต่างประเทศฝั่งยุโรปเนี่ยมันยังไงก็ต้องมีแบบ สองถึงสาม แสนอัพนะอันนี้ ถือว่าทำราคามาได้ดีใช้ได้เลยนะครับใครที่สนใจก็สามารถไปซื้อได้ผ่านเว็บไซต์ของ Maison เอส วี เอ็ม นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ใต้คลิปนะยังไงก็ลองไปดูกันได้นะครับ สำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ